คุณเคยสงสัยกันไหมว่ากี่ชั่วโมงกันนะ ที่แมวจะเริ่มรู้สึกว่าเราหายไป หรือแย่กว่านั้น เราทิ้งพวกเขาไปแล้วสำหรับคนที่มีแมวเป็นเพื่อน เรารู้ดีใช่ไหมคะ ว่าแมวอาจจะดูเงียบๆ เย็นชาในบางที ไม่ได้วิ่งดีใจเหมือนหมาเวลาคุณกลับบ้าน แต่รู้ไหมคะว่า เบื้องหลังความเงียบเหล่านั้น แมวก็มีหัวใจที่ซับซ้อน และอ่อนไหวมากๆเหมือนกัน ก่อนรับชมเราขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ แมวต้องอยู่คนเดียวกี่ชั่วโมง ถึงจะเริ่มคิดถึง หรือรู้สึกว่าเราหายไป โดยทั่วไปแล้วนักพฤติกรรมสัตว์หลายคนบอกว่า แมวเริ่มสังเกตได้ตั้งแต่ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงแรกที่คุณไม่อยู่ โดยเฉพาะถ้าเป็นแมวที่ติดเจ้าของ หรือเคยชินกับการอยู่กับคุณตลอด ในช่วง หกถึงสิบสอง ชั่วโมงแรก แมวบางตัวอาจจะเริ่มเดินไปมาที่หน้าประตู มองหาคุณตามห้องนั่งเล่น ห้องน้ำ หรือแม้แต่ในตู้เสื้อผ้า พฤติกรรมเหล่านี้แปลว่า เขาเริ่มสงสัยแล้วว่าคุณไปไหน พอเข้าสู่ช่วง สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้ายังไม่เห็นหน้าไม่ได้กลิ่นของคุณ แมวหลายตัวจะเริ่มเครียดค่ะ บางตัวอาจจะร้องอยู่หน้าประตู บางตัวอาจซึม ไม่กินอาหาร หรือไปนอนกอดเสื้อผ้าที่มีกลิ่นของคุณ และถ้าคุณหายไปเกินหนึ่งวัน หรือหลายวันติดกัน สำหรับแมวบางตัว โดยเฉพาะแมวที่ผูกพันกับเจ้าของแบบสุดๆ เขาอาจเริ่มทำใจไม่ได้ เริ่มเกิดภาวะแยกจากเจ้าของแล้วเครียด เช่น ข่วนประตู ฉี่ผิดที่ หรือถึงขั้นซึมแบบเงียบๆ ไม่มีแรงเล่นอะไรเลยค่ะ แล้วทำไมแมวถึงรู้สึกแบบนั้นได้ล่ะ ทั้งที่พวกเขาดูเหมือนจะไม่แคร์ จริงๆ แล้วแมวเป็นสัตว์ที่รักความแน่นอน และผูกพันกับกิจวัตรประจำวันมากๆ ซึ่งมันไม่ได้แปลว่าแมวขี้เบื่อนะคะ แต่แปลว่าเขารู้สึกปลอดภัยเมื่อโลกของเขามั่นคง หรือเดาได้ล่วงหน้า แล้วใครคือสิ่งที่แน่นอนที่สุดในโลกของแมว คำตอบก็คือเราไงคะ ทุกเช้าที่เราลุกขึ้น ทุกครั้งที่เราเทอาหาร เสียงเปิดประตู กลิ่นตัวเรา แม้แต่เสียงพูดตอนโทรศัพท์ ทั้งหมดนั้นคือจังหวะชีวิตที่ทำให้แมวรู้สึกว่าโลกนี้ยังปกติดีอยู่ พอวันหนึ่งสิ่งเหล่านั้นหายไป แมวบางตัวจะเริ่มแตกสลายทางใจช้าๆ โดยที่เรามองไม่ออกเลยค่ะ แมวเข้าใจคำว่าถูกทิ้งจริงๆไหม แมวอาจจะไม่ได้เข้าใจคำว่าทิ้งแบบมนุษย์นะคะ แต่แมวจำได้และรับรู้ค่ะว่าคุณเคยอยู่ตรงนี้ แล้วตอนนี้คุณหายไป และถ้าเคยมีประสบการณ์ถูกทอดทิ้งมาก่อน ยิ่งไปกันใหญ่เลยค่ะ แมวมีความทรงจำที่แข็งแกร่ง เกี่ยวกับประสบการณ์ที่สำคัญต่อการอยู่รอด และความเป็นอยู่ที่ดีของพวกเขา การถูกทอดทิ้งเป็นเรื่องที่กระทบจิตใจอย่างมาก และแมวสามารถจดจำความรู้สึกกลัว เครียด และสับสนจากการถูกทอดทิ้งได้นานหลายปี บางตัวจะไม่ยอมเข้าใกล้คนใหม่เลย บางตัวจะกลายเป็นแมวซึม บางตัวถึงขั้นหยุดกิน หรือป่วยด้วยภาวะเครียด อย่ากังวลไปนะคะ ยังมีหลายวิธีที่จะช่วยให้แมวของเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ทิ้งเขาไปไหน หนึ่ง วางเสื้อผ้าที่มีกลิ่นของคุณไว้ในที่นอนเขา แมวเป็นสัตว์ที่มองโลกผ่านกลิ่นมากกว่าสิ่งอื่นใด ไม่ว่าจะเป็นสายตาหรือเสียง พวกเขาใช้กลิ่นในการจดจำสิ่งต่างๆ รอบตัว รวมถึงคนที่เขารักและไว้วางใจ กลิ่นของคุณจึงเปรียบเสมือนเครื่องหมายความปลอดภัย เป็นสิ่งที่เขาคุ้นเคย และเชื่อมโยงกับความอบอุ่น เมื่อนำเสื้อผ้าของคุณที่มีกลิ่นเฉพาะตัวไปวางไว้ในที่นอนของเขา มันจะช่วยให้เขารู้สึกมั่นใจ สงบใจ และลดความเครียดได้ โดยเฉพาะในช่วงที่เขารู้สึกไม่มั่นคง เช่น การย้ายบ้าน การพบเจอสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ หรือแม้แต่ช่วงเวลาที่คุณไม่อยู่บ้าน การใช้กลิ่นของคุณเป็นตัวกลางในการปลอบโยนเช่นนี้ เป็นอีกหนึ่งวิธีง่ายๆ ที่จะสร้างสายสัมพันธ์แน่นแฟ้นระหว่างคุณกับแมว และทำให้เขารู้ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณยังอยู่ตรงนั้นเสมอ สอง เปิดเสียงของคุณไว้ เช่น บันทึกเสียงหรือเปิดกล้องดูแมว แมวบางตัวจดจำเสียงเจ้าของได้อย่างแม่นยำ แม้คุณจะไม่อยู่ตรงนั้นจริงๆ เสียงของคุณก็ยังสามารถให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ใกล้กันได้เสมอ สำหรับแมว เสียงพูดที่คุ้นเคย อาจทำหน้าที่เหมือนเสียงกล่อม ช่วยให้เขารู้สึกสงบใจ ผ่อนคลาย และไม่เหงาในช่วงเวลาที่คุณไม่อยู่บ้าน บางคนเลือกใช้วิธีเปิดเสียงบันทึกสั้นๆ ของตัวเองไว้ หรือหากคุณมีกล้องดูแมวที่สามารถสื่อสารได้ การพูดทักเขาเบาๆ ก็สามารถช่วยให้เขารู้สึกอุ่นใจได้มากกว่าที่คิด แมวอาจจะไม่ได้แสดงออกชัดเจนในทันที แต่เสียงของคุณคือสิ่งที่เขาจำได้ดีที่สุด เป็นสัญญาณที่บอกว่า คุณยังอยู่ตรงนี้ แม้จะอยู่ไกลแค่ไหนก็ตาม สาม ใช้ของเล่นอัตโนมัติ หรืออุปกรณ์แจกอาหารอัตโนมัติ แม้คุณจะไม่อยู่บ้าน แต่ก็ยังสามารถสร้างกิจกรรมให้แมวได้รู้สึกสนุกและไม่เหงา โดยตัวช่วยอย่างของเล่นอัตโนมัติ หรืออุปกรณ์แจกอาหารแบบตั้งเวลา ของเล่นอัตโนมัติ เช่น ลูกบอลวิ่งได้ ปลาจำลองที่ดิ้นได้ หรือของเล่นที่ขยับเองได้ตามเซ็นเซอร์ล้วนช่วยกระตุ้นให้แมวได้เคลื่อนไหว ล่า และใช้สัญชาตญาณตามธรรมชาติ ลดความเบื่อหน่ายและความเครียดจากการอยู่ลำพัง อุปกรณ์ให้อาหารอัตโนมัติก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดี ช่วยให้แมวได้รับอาหารตรงเวลา ไม่รู้สึกขาดความมั่นคง และยังสามารถใช้คู่กับของเล่นอาหารแบบปริศนา เพื่อกระตุ้นสมองและเพิ่มความสนุกขณะกิน การมีกิจกรรมเล็กๆ เหล่านี้จะช่วยให้แมวของคุณรู้สึกว่ามีสิ่งน่าสนใจเกิดขึ้นระหว่างวัน ไม่เหงาและไม่รู้สึกโดดเดี่ยว แม้คุณจะไม่อยู่บ้านก็ตาม สี่ ฝากเพื่อน คนในครอบครัว หรือจ้างคนเลี้ยงดูชั่วคราว แม้ว่าแมวเป็นสัตว์ที่ดูเหมือนรักสันโดษ แต่จริงๆ แล้วพวกเขาก็ยังต้องการความรัก ความเอาใจใส่ และความรู้สึกปลอดภัยจากคนที่ไว้ใจ การมีใครสักคนแวะมาวันละหนึ่งหรือสองครั้ง ไม่ว่าจะมาให้อาหาร เติมน้ำ เล่นด้วย หรือแค่นั่งอยู่ใกล้ๆ แล้วลูบหัวเขาเบาๆ ก็เพียงพอแล้ว ที่จะทำให้แมวรู้ว่าเขาไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวในโลกนี้ คุณอาจจะฝากให้คนในครอบครัวเพื่อนบ้านที่คุ้นเคย หรือหากไม่มีใครสะดวก ก็สามารถจ้างมืออาชีพที่มีประสบการณ์ในการดูแลแมวโดยเฉพาะ ให้มาช่วยดูแลในช่วงเวลาที่คุณไม่อยู่ เพียงแค่การมีคนที่เขาคุ้นเคยมาทักทาย หรือใช้เวลาด้วยสั้นๆ ก็สามารถช่วยลดความเครียด ความวิตก และทำให้แมวรู้สึกปลอดภัยมากขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ ห้า กลับมาแล้วอย่าลืมให้เวลาแมวปรับใจ แม้คุณจะคิดถึงเขามากแค่ไหน แต่อย่าลืมว่าในสายตาของแมว การที่คุณหายไปนานอาจทำให้เขารู้สึกไม่พอใจ งอน หรือแม้กระทั่งรู้สึกสับสน เมื่อกลับถึงบ้านลองใช้วิธีง่ายๆ อย่างการนั่งเงียบๆใกล้ๆเขา ปล่อยให้เขาเป็นฝ่ายเดินเข้ามาหาคุณก่อน เมื่อเขาเริ่มรู้สึกปลอดภัย ค่อยๆ ยื่นมือไปลูบหัวเขาเบาๆ การให้พื้นที่และเวลาเล็กๆ แบบนี้ จะช่วยให้แมวรู้สึกมั่นใจว่าเขายังสามารถวางใจในคุณได้เหมือนเดิม แล้วไม่รู้สึกว่าการกลับมาของคุณคืออะไรที่น่าตกใจหรือกดดัน มันไม่ใช่แค่การกลับถึงบ้านของคุณ แต่เป็นการกลับมาสู่ความผูกพันระหว่างคุณกับเขาอย่างช้าๆ และอ่อนโยน แมวอาจจะดูไม่แสดงออก แต่เบื้องหลังตาโตๆ และเสียงร้องงึมงำของเขา คือใจเล็กๆ ที่ผูกพันกับคุณมากกว่าที่คุณคิดนะคะ หากคุณมีคำถาม คอมเมนต์บอกเราใต้คลิปวิดีโอ หากคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ หรือส่งให้เพื่อนที่มีแมวเหมือนกัน เพื่อที่จะให้เขาเข้าใจเจ้าเหมียวของตัวเองได้มากขึ้น สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ